สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ทุกคนนะ มนุษย์เราเนี่ย มีจิตแห่งพุทธะอยู่ในตัวทุกคนนะเพียงแต่ว่าจิตพุทธะเนี่ย มันยังไม่เปิดเผยออกมานะครับเขาถึงบอกว่าคนเราเนี่ย นะครับจริงๆแล้วมันไม่มีใครสูงต่ำอะไรหรอกนะมันคือสมมุติ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สิ่งสมมุตินี่แหละนะมันเกิดมาจากความหลงนะหลงเนี่ยตาตัวตนหลงจิตนี่แหละทำให้มันรู้สึกว่ามันมีสูงมีต่ำนะมีดีกว่ามีด้อยกว่า นั่นคือโลกสมมุตินะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมนุษย์ทุกคนนะหรือเรียกว่าสัตว์โลกทั้งหลายก็ได้ที่มีจิตเนี่ย จิตทุกดวงเนี่ยล้วนมีความเป็นพุทธะอยู่ในจิต นะครับ ทุกคนมีสภาวะพุทธะอยู่ในตัวแต่มันถูกปิดกั้นไว้นะด้วยตัวหลง นะครับ และความอันตรายนี่แหละ นะที่จิตพุทธะนี่ถูกปิดไว้นะด้วยตัวหลงนะครับด้วย ความไม่รู้นี่แหละ มันยังสามารถนำ นะจิตทั้งหลายเหล่านี้ที่ถูกปิดบัง นะ ให้ไปสู่กำเนิดนรกและก็อบายได้ นะครับทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับ ผมมีโอกาสนะเจอคนหลายคนเนี่ย นะบางคนเนี่ยเวลาพูดออกมามันมีความหลง นะเขาไม่รู้ตัวนะความหลงในจิตในตัวตนของเขา บางทีชอบบูลลี่คนนะบางคนก็ชอบจะดูถูกคนนะครับเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเพราะว่ามันมีตัวหลงอ่ะที่ครอบงำตัวจิตนี้อยู่นะเขาก็รู้สึกว่ามันมีดีกว่าสูงกว่าเหนือกว่านะก็เห็นคนอื่นด้อยกว่า นะครับจึงทำให้บุคคลเหล่านี้ บางทีมีการศึกษาดีมีการศึกษาสูงนะเกิดในวงตระกูลที่ดี แต่กลับทำบาปกรรมนะด้วยการบูลลี่คนนะด้วยการดูถูกผู้คนอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับ เพราะฉะนั้นแม้แต่คนที่นะเกิดในฐานะต่ำต้อยนะครับหรือว่าเกิดมานะเขาเรียกว่า รูปลักษณ์อะไรต่างๆนะนะไม่ได้สวยไม่ได้หล่อเหมือนคนอื่นเนี่ย แต่ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะสูงต่ำดำขาวนะชายหญิงเนี่ย มีจิตเนี่ยล้วนแต่มีจิตพุทธะเนี่ยแฝงอยู่ในตนทั้งสิ้น เพียงแต่ว่ามันยังไม่ถูกเปิดเผยออกมานะมันยังถูกตัวหลงปกปิดเอาไว้ ที่กล่าวเช่นนี้นะครับไม่ใช่พูดลอยๆนะครับ มันเป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะอะไรครับผมอ้างจากตำรับตำราพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นบุคคลที่จะเปิดเผยจิตพุทธะออกมาได้เนี่ย ก็คือผู้ผู้นั้นน่ะต้องเห็นพุทธะในตัวเอง ก็คือพูดง่ายๆก็คือมีพุทธธรรมอ่ะนะมีพุทธะ จิตจิตนะที่เป็นพุทธะหรือจิตที่รู้ตื่นนะรู้เบิกบานนะครับ แต่ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรก็อยู่ในตำรับตำราพระไตรปิฎกนั่นแหละครับก็คือบุคคลที่เจริญสติภาวนา เจริญสติปัฏฐานสี่นะเจริญอริยมรรคมีองค์แปด นะศีลสมาธิปัญญานั่นแหละครับ เมื่อเจริญมากขึ้นมากขึ้นนะจนกระทั่งสามารถละกิเลสสังโยชน์สามได้ ผู้ที่ละกิเลสสังโยชน์สามได้เนี่ยเจ้ากิเลสสังโยชน์สามเนี่ยแหละครับก็คือตัวโมหะหรือตัวหลงที่ผมกำลังพูดถึง นะว่าถ้าเกิดใครสามารถที่จะละตรงนี้ได้เนี่ย จิตพุทธะเนี่ยก็จะเปิดออกให้เห็นนะว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยเกิดขึ้นได้ในจิตทุกดวง นะครับเพียงแต่ว่ามันถูกปิดบังไว้นะด้วยความไม่รู้ด้วยความหลง นะในเบื้องต้นก็คือถูกปิดบังไว้ด้วยสังโยชน์สามนั่นเอง นะความสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะการเข้าใจผิดนะในเรื่องของขันธ์ห้านะครับว่าเป็นตัวเป็นตน นะครับมองเห็นเข้าใจผิด แล้วก็เรื่องของการถือศีลพจน์ที่ผิด นะครับเพราะฉะนั้นสามประการนี่แหละครับเขาเรียกว่าเป็น ด่านแรกเลยนะซึ่งบุคคลทั้งหลายนะซึ่งมีจิตพุทธะเนี่ยอยู่ในจิตทุกคนแต่ถูกปิดบังเอาไว้ ท่านจึงมีหน้าที่นะที่จะต้องนะเขาเรียกว่าเอาเจ้า กิเลสที่ปิดบังเนี่ย นะหรือสังโยชน์สามเนี่ยออกไปนั่นเองนะมันจึงเล่าสู่กันฟังถ้าใครยังไม่สามารถนะเอาเจ้า กิเลสสังโยชน์สามออกไปได้เนี่ยถึงแม้มีจิตพุทธะอยู่นะก็ยังสุ่มเสี่ยงที่จะไปนรกอบายได้นั่นเอง แต่ใครที่สามารถที่จะเอากิเลสสังโยชน์สามออกไปได้ก็จะปิดกำเนิดอบายนรกนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ